อย่างแล้วนะน้ำ
ต้มปลาคอใส่หมดแดง
โอ
โอ้ยหมดแดง้สดๆเลย
ย บัว
พุ่นอ่ะเบิ้งปลาคอใหญ่พุ่นอ่ะ
อ๋ออ๋อ
เอาเอา
สดๆเลยยังกัดมือคนอยู่เลย
เอายาว
โอ้ได้อัตรสขนาดเลย
แดดทะลุขนาดเลยหุ่นน่ะปลาคอโอ้ยคักคักคักมาบ้านรอบนี้
อืม แต่ละใบอัน
เอาน้าน้ำทำการแสดงเลยเฮาเฮ็ดเมนูแบบบ้านๆเลยครัว
ทุบแล้วก่อนเราค่อยอาบแล้วก็ไป
ยกครัวออกมาหน้าบ้านเลย
อยู่บนบ้าน
ไม่
ใส่ไข่มดแดงแล้ว ใส่อย่างไรนะน้ำมันนะ
ใส่ใส่ตัวมัน อันนี้ อันนี้กระเทียม
กระเทียมโอ้เอาหมดออกก่อนมันกัด
อ่าปล่อยแล้วมันก็ได้
อืม
ได้ฟิว
โอ้ได้ฟิวให้มันกัดน้ำมาติ
ได้กัดน้ำ
โอ้บุงปลาคอใหญ่ แกงปลาคอก่อนจะกลับระยองนะคะเพื่อนๆค่ะ
แค่ไปหา
โทรศัพท์ใครอ่ะ
นี่แหละกำลังฮ้อนเลยนายยายเลยเห็นหยังเจ้าฮะ
แค่ไปหาเพื่อนใน Facebook
นี่นี่เห็นป่ะคะนี่ครัวบ้านๆเนี่ย
ซอย กดซอยแค่ซอยซับสไครต์ให้ได้เด้อครับเด้อ
เออใช่
เพจเพจน้องชุดตี้ดิ
เออชุดตี้ชาแนลนี่มากับเจวิสวนมังคุดเด้อมานี่
เออ เออ
อันนี้มะเขือว้าเจ้าคือมีมะเขือน้อยนะน้ำ
อันอัน อันนี้บักเกลือบักเกลือเครือสมเนี่ยใส่เข้าไป
อืมใส่เข้าไป
หรือบอกว่าต้มป่าสูตรนี้เนี่ย
เด็ดขนาด
อืม เด็ดขนาดนะคะ
เด็ด สูตรน้ำปลาร้าเด้เนี่ย
เด็ดขนาดโอ้
ย้อนน้ำปลาร้าได้พร้อม
เด็ดไม่ติดครัวเลย
ยพวกน่ะสะออนปลาคอบ่ปลาคอหาโลสองตัวรวมกัน
สูตรน้ำปลาร้า
ต้มหม้อใหญ่ๆเลยอ้าวตัว
ปลาตองกี้หรือบ่พริกอ่ะ
กำลังครับ
อืมกุกหลายคน
อืมกุกหลายคนนะ
ปลาปงแล้วกับปิ้งหล่นตัว
เออ
ถ้าเกลือเนาะ
แม่ครับพ่อเอา
สิเมื่อยามใด
เด้อใจอยู่เด้อเพราะ
ครับ
จี้มักพริกใส่น้ำบ่
จีพริกที่พร้อมหอมหอมๆ
อืมใส่อีหลี
อืม
ดูนะโอ้ยฝุ่นรัวๆรัวๆเลยดูนะตอนต่อไปเฮ็ดจั่งใดนะน้ำ
เป็นทอนเป็นทอนก็ลงเลย
ลงเลยบ่ลงเป็นท่อนซี่เลยบ่โอ
ลงเป็นทอนเป็นตัวเล้ย
ย
ทอดไอ้เฮ็ดเฮ็ด
อืม แปะซะอันนั้นเหรอ
แปะซะปลาช่อน อันนี้ยิ่งขังเนี่ย
บัดโธ
อืม่
พุ่นน่ะ
นี่นะ
บ่ไดีให้กูได้เนาะ
คุณนี่ดึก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 
ปั๊บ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 เนี่ยหน่อยคือสิคักกันเนาะ
อืม อืมคักบ่คะคักบ่คะพุ่นน่ะเพิ่นน่ะโอ้ยไข่อีหลีไข่อีหลี
สุดแล้วไปกูไปเที่ยวพักวัด
โอ้
โอ้ยเสียใจค่ะชุดไฟผัก
อืมคักคักคัก
ใส่สภาพของเขา
อืมปลาช่อนกำลังเดือดปุดๆลงอืม
เนาะนั่นน่ะโอ้ ยคักขนาดเลยว่ะ
จกแม่ตัวโนเบ้างนู่น
อืม
เช็คสภาพอากาศเลยซื้อ.